โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวช็อตทุกๆคนเลยนะครับ นี่ก็มาในสภาพแปลกๆหน่อยนะฮะวันนี้ก็จะมาวอลแคนนะฮะ หลังจากที่ ไม่ได้วอลนานแล้วก็ไม่เคยลงคลิป วอลแคนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรก ได้ด่าแล้ว นะก็ไม่เคยลงคลิปวอลแคน ก็จะไม่ พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นนะ
Attention! Protect both A and B military points.
เราจะปิดเสียงทุกอย่างนะครับเราไม่เปิดเสียงแน่นอน คนในแคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมถ่ายคลิป ผมไม่ได้ยินเสียงด้วย เอาดิมันยิงหัวกูลั่นเลยครับ เมื่อกี้ผมกระโดดลงนะเขายิงหัวผมพอดีเลย ผมเปิดเสียงหน่อยแล้วกัน มาอันนี้มา ไม่ได้มาเอาอะไรฮะเอาสนุกอย่างเดียวฮะเรามีนิวเคลียร์นั่นเอง มาถึงก็ชนะเลยครับ แหม
Attention! Protect both A
โน้ตบุ๊กผมลำบากหน่อยเอาไว้เดี๋ยว ไว้ผมเล่นในคอมแล้วก็จะได้เล่นสนุกกว่านี้แต่ว่าผมคงไม่ได้อัดคลิปเวลาเล่นในคอมนะฮะ ผมไม่เคยอัดคลิปในเวลาเล่นในคอมเลย มาดิมา ถ้าไอที่หนึ่งมันยิงหัวผมได้อีกนี่แน่นอนเลยผมรู้แล้ว ยิงยากใช้ได้ครับปืน นี้ หลังจาก ที่ดูแล้วนะโอ้ยปาจังเลยเว้ยเสียงดัง
Quickly enter
นะฮะ
and clear the explosion point.
หลังจากที่ดูแล้วผมว่ามันยิงยากถ้าไม่รูดนะ ผมเล่นรูดไม่เป็น นั่นคือข้อเสียของผม พอรูดปุ๊บจะเดินไม่เป็นเลยฮะเวลารูดเนี่ย โอ้ย แม่งเล่นแต่นิวเคลียร์นะครับเล่นปืนนี่ เอาเด้กูจะวัดปืนสักหน่อยผมไม่มีเกราะด้วยแหละ วัดปืนนี่ก็วัดยากนะฮะ เฮ้ย
Warrior.
เราไม่มีเกราะนี่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อ เกราะนะพรุ่งนี้ผมเติมสัก
Quickly enter and clear the explosion point.
นิดหน่อยครับ สัก90 บาทก็ยังดีนะ ให้พออยู่รอดประทังชีวิตไปนะฮะ ผมไม่เคยเติมเยอะ เติมอย่างนี้ ร้องไห้เลยฮะเจออย่างนี้
Good job.
เป็นผมผมก็ร้องอ่ะนิวเคลียร์ทั้งทีมอ่ะ
Quickly enter.
อันนี้ผมไม่มีของ
Conquer the explosion point.
นะ ของผมหมดแล้วนะเหลือแต่ของที่เหลือๆนะฮะของจำเป็นหมดแล้วเหลือแต่ของไม่จำเป็นอะอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมใช้เป็นนะ เอาไว้เวลา อุ้ยแม่งรอด เชี่ย ไม่น่าใช้นิวเคลียร์เยอะเลยติดลมนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ปกติก็กากอยู่แล้วโดนยิงนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรบ้าง เดี๋ยวผมไปเล่นฟังเสียงเอาในคอมดีกว่า เล่นงี้ผมปวดหัว <laughs> ยิงไม่ได้ เซ็งเลย หลังกล่องนะ ยิงหัวไหมยิงหัวไหมทีมนู้นไม่เอ้ยหัวแตกว่ะ ชิบหายแล้ว ชุดเธอได้แม่ง สุดยอด โอ้นิวหมดนิวหมดก็อย่างนี้กันเลย พอผมไม่มีนิวผมก็กะเอาหาดิ <laughs> เหี้ยแม่งหาระเบิดไม่เจอ พอผมนิวหมดผมก็กากเห็นไหม ไม่มีนิวก็ทำอะไรไม่ได้ผมอ่ะ เอาปืนนี้เล่นดีกว่า อีนะฮะวันนี้ขอแค่9
I am not satisfied.
win ก็พอนะครับ
Fight again.
ไว้คลิปหน้ามันจะ
Attention!
เป็นอะไร
Protect both A and B military points.
เดี๋ยวส้นตีนนั้นแม่งมาอีก มันขึ้นมาเด้ คงไม่ขึ้นแล้วฮะ โอ้โหหมดทีม
Good job.
นี่ไง อย่างเท่ไม่ได้ใช้ปืนเลย จริงๆนะคลิปเนี้ย
Quickly enter. Conquer the explosion point.
เป็นคลิปแรก นะที่โชว์กากขนาดนี้นะฮะ คือไม่ใช้ปืนเนี่ยมาถึงกูก็ง้างนิวเคลียร์เลยนะฮะ มันได้มาแค่3 วันเองนะผมก็ต้องใช้ให้คุ้มนะฮะเฮ้ย ไม่ เล่นในนี้แล้วแม่งเมาส์สะบัดตลอดเลย เป็นอย่างงี้ฮะเมาส์แม่งกาก
The dynamite is secure.
เอื้อแม่งยิงไม่โดน
All of you can plant the bomb now.
<laughs> ก็ขออภัยด้วยนะ เล่นรูปไม่เป็นงั้นเอาปืนนี้มาเล่นนะ ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เราจะไม่หัวร้อนนะครับ ยัดแค่
I am not satisfied.
ยิงหัวติด กันกี่ตัวเนี่ย
Fight again.
<laughs> ช่างมัน เถอะฮะ
Quickly enter. Conquer the explosion point.
ถ้าสมมติเขาโปร จริงๆนะ ไม่เป็นไรเรามีนิวเคลียร์นะเราไม่กลัวทั้งสิ้น อีเราชนะใสๆนะครับ เขายิงหัวติดต่อไม่รู้กี่ตัว เขาไม่โปรหรอกเขาเก่งอยู่แล้ว ขึ้นไป
The dynamiter has been killed.
โอ้โห
All of you find back the bomb now.
เก็บหมดเลย อุ้ยเหี้ยแม่งนิวเคลียร์2ลูกไม่ได้แม่ง EX ได้ว่ะ
Warrior,
เขาคงไม่ได้โปรอย่างที่ผมคิดใช่ไหม เพราะเขายิงหัว
Attention! Both A and B military point.
เยอะมากแค่ นี้ ก็ขออภัยด้วยฮะถ้าไม่ได้โปรจริงครับก็ขอโทษอย่างยิ่งยวด อันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปประจานอะไรนะไม่ใช่ประจานโปรผมเล่นขำๆเขาไม่ได้โปรหรอก ผมมันมโนไปเอง
The dynamiter has been killed.
ผมกาก นะ
All of you find back the bomb now.
ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เล่นรูปไม่เป็นบอกแล้วเป็น
Attention!
ไงล่ะ
Protect both A and B military point.
ตุ่ม นิด ถ้าฟังเสียงอะผมเล่นเป็นนะไอ้ระเบิดนั้นอะต้องฟังเสียงแต่ว่า ไม่ได้ใส่หูฟังอะไร ระวังด้วยฮะ มาแล้วเห็นแล้ว ไม่โดนหรอกเอ้ยโดนได้ไงวะ โอ้ ยิงหัวไปดิ ยิงหัวไปดิโคตรโกงครับคลิปนี้ โอ้เล่นเหนื่อยเลยวินสุดท้ายแล้วครับ
And B military point.
ถ้าชอบก็กด Like subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไว้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะผม เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮีย ย้อนกลับไปดูอีกทีนึง
The dynamiter has been killed.
โอเคจ
All of you find back the bomb now.
บสักที นะฮะ แต่ผม แหมมันสนุกจริงๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ